อ่าสวัสดีชาว iro ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากที่หายไปนานนานเป็นเดือน กว่าแล้วมั้งฮะ ก็เดือนที่แล้วนู้นติด Dota ใช่ไหม พอคราวนี้เลิกเห่อ Dota แล้วเพราะว่า รู้สึกผมผมผมคิดว่ามันใกล้จะ re-rank อีกครั้งละก็เลยพักไว้ก่อนฝีมือเราก็ได้แค่นี้แหละ มันไม่ไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่แล้ว ก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวรอมัน re-rank ใหม่แล้วค่อยกลับไปเล่นอีกสักคนนึง <laughs> พอหลังจากเลิกเลิกฮิตเลิกเห่อ Dota ก็กลับมาติดเกมมือถืออีกเกมมือถือนี่ก็ไม่ใช่ ROM นะฮะเป็นเกมสามก๊กอีกพวกหนึ่งก็กลับไปค่อนข้างจะติดเลยละวันหนึ่งก็เล่นหลายชั่วโมงอยู่นอกจากนั้นตัว Ragnarok iro เองผมก็ไม่ได้เล่นมาประมาณสองอาทิตย์แล้วล่ะ ได้แต่เข้ามาตั้งร้านขายของอย่างเดียว ที่ไม่ได้เล่นมาสองอาทิตย์แล้วก็เพราะว่าหนึ่ง ผมรู้สึกรู้สึกอะไรไม่รู้อย่างละที่น่าเบื่อนิดๆตรงที่ว่าฟาร์มของมาแล้วขายของไม่ค่อยออก เออพอขายของไม่ออกเนี่ยไอ้ของที่ฟาร์มฟาร์มมามันก็ล้นมันก็ทับทับมาเรื่อยทับมาเรื่อยทับมาเรื่อยทำให้เรารู้สึกว่าไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะขายออกวะแล้วที่กูฟาร์มมาจะฟาร์มเพื่ออะไรวะอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เลยกะว่าหยุดหยุดเล่นแม่งไม่ฟาร์มแล้ว ให้ขายออกก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นต่อจะได้มีกำลังใจเล่นหน่อยแล้วประมาณนี้นะฮะก็เลยไม่ได้เล่นมาสองอาทิตย์แล้วแต่พอดีพอดีว่าเมื่อกี้ไปอ่าน patch ที่จะเข้าพรุ่งนี้เนี่ย ก็คือ patch พรุ่งนี้เนี่ยมันจะมีหลายอย่างเลยที่ผมสนใจ น่าสนใจเลยก็คืออันแรกก็เป็นเรื่องของ โอ ซี พี อันใหม่ที่เขาว่ากันว่ามีเสื้อเทพ Nether Dress ซึ่งผมกับเพื่อนๆก็มานั่งปรึกษากันแล้วว่าไอ้เสื้อนี้มันดีจริงหรือเปล่ามันเป็นยังไงกันนะอะไร ก็สรุปว่ามันก็เป็นของที่ต้องมีอันหนึ่งนะ <laughs> ต้องมีอีกแล้วเหรอต้องมีติดไอเดียอันหนึ่งแต่ว่า มัน ไม่ว้าวเหมือนกับตอนที่เราได้มี Abyss Dress เข้ามาใหม่ๆมันจะไม่ว้าวถึงขั้นนั้น Abyss Dress นี่เป็นอะไรที่ว้าวมากๆเป็นอะไรที่ดีสุดๆไปเลย ถ้าเทียบ Abyss Dress เป็นคลาสแล้วก็ให้เป็น เอส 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 เลยนะมั้ง ไอ้ตัวเนี้ยผมคิดว่าให้อยู่ได้ในระดับ ไม่ S ก็ เอส เอส หรอกแค่นั้นแหละ ยังไม่ถึงขั้นที่ว่า เอส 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 เนาะแต่ยังไงก็ต้องเป็นของที่ต้องมี อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ ก็เป็นเรื่องของ ลูน่ากิจกรรมลูน่าก็เป็นกิจกรรมประเภทแรกไป หาของมาแลกกับ เอ็น พี ซี ก็ได้ costume costume จะเป็น costume อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ละปีนั่นเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันอีกกิจกรรมนึงก็เป็นกิจกรรม อ่า Monster Token ซึ่งมันก็เหมือนกับรอบที่แล้วนะคิดว่าน่าจะเหมือนกับรอบที่แล้ว ก็คือได้ buff ฟรี buff บี เอ็ม เอ็กซ์ buff เอ อี กัม Bubble Gum ฟรี buff เอ่อ Miracle Elixir ฟรีอ่าแล้วก็ยังสามารถเก็บเก็บไปแลกไอตัว costume สุดยอดของมันได้ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ซึ่งก็น่าสนใจ อีกตัวนึงก็เป็นกิจกรรมที่มันเขียนว่า Jump Event Jump Event เนี่ย เดาว่าน่าจะเหมือนกับอันที่ล่าสุดที่เพิ่งผ่านมานั่นก็คือกิจกรรมที่ทำให้ตัวละครเลเวลหนึ่งถึงเลเวลร้อยเวลได้อย่างรวดเร็ว ประมาณไม่กี่ชั่วโมงอะ เป็นคลาสก็ อ่ะส่วนอีกอันนึงก็เป็นเรื่องข้อมูลที่แคมพิวเตอร์เขาให้ไว้นั่นก็คือเรื่องของการที่เขาจะ add การ์ดเข้ามาใหม่สามสิบหกการ์ด แต่ยังไม่มีรายชื่อการ์ดโผล่มาผมก็สงสัยว่าเอ๊ะมันจะเป็นการ์ดที่ผมเล็งๆไว้หรือเปล่าว่าเอ๊ะการ์ดตรงนี้มันน่าจะ add เพิ่มมาได้แล้วนะ คือถ้า add ไอ้การ์ดส่วนนี้ add เพิ่มมาจริงๆเนี่ยผมจะมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลย คือเวลากลับมาเล่นเนี่ยเราจะมีอะไรให้ทำเยอะเลย ตามที่แผนที่คาดไว้ถ้าเป็นการ์ดในชุดกลุ่มที่ผมมองไว้นะ คราวนี้พอมันถึงมาถึงเรื่องของการ์ดเนี่ย ผมก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะเราก็ยังไม่ได้ทำคอนเทนต์เรื่องนี้เลยนี่นะนั่นคือเรื่องของการถอดการ์ดนะฮะ เรื่องของการถอดการ์ดนะฮะสำหรับท่านที่ถอดการ์ดในปัจจุบันเป็นแล้ว ผมแนะนำว่าท่านสามารถ ปิดคลิปนี้ไม่ได้เลยเพราะมันจะไม่มีเนื้อหาอะไร พิเศษนอกเหนือไปจากที่ท่านรู้แน่นอนเพราะมันก็ไม่มีอะไรมากเลยเนาะ ปิดคลิปได้เลยครับไม่จำเป็นต้องดูจนจบแล้ว <laughs> โอเคสำหรับท่านที่ยังไม่เคยถอดการ์ดหรือไม่รู้รายละเอียดว่าความมีความเป็นมาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง card desocketing หรือการถอดการ์ดใน iro เนี่ยในอดีตมันถอดได้ด้วยการที่เราซื้อของใน cash shop มาแล้วเอาไปแลก เอ็น พี ซี ซึ่งอัตราการแลกการถอดติดการถอดติดหรือการอัตราในการที่เอาไปแลกเนี่ยมันก็มีอยู่ตามนี้นั่นคือถ้าคุณจะแลกจะถอดได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเนี่ยนะ มันจะต้องใช้ไอเทมอันนี้ ซึ่งไอเทมอันนี้ คุณต้องใช้ไอเทม Silverine Fruit เนี่ยร้อยเก้าสิบสองอันมาแลกเป็นอันนี้ เอ็น พี ซี แล้วก็เอาไอตัวนี้ไปคุย เอ็น พี ซี อีกทีไปคุย เอ็น พี ซี อีกทีนึงแล้วก็จะถอดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น เออ อันนี้อัตราก็ประมาณนี้นะในในหน้าลิงก์นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เป็นข้อมูลเก่า ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ใช้งั้นกันแล้วเพราะว่ามันมีฟังก์ชันที่ชื่อว่าการแลกด้วยการถอดการ์ดด้วยเซนี ถอดมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการถอดอ่าถอดติด แล้วก็ใช้เงินครั้งละหนึ่งล้านในการถอดคือถอดไม่กดไปหนึ่งครั้งอ่ะไม่ติดก่อนหนึ่งล้านถอดไปหนึ่งครั้งไม่ติดก่อนหนึ่งล้านก็ทบไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าสถิติที่ ดีสุดสำหรับตัวผมนะนั่นก็คือถอดไปหกครั้งติดเลย ที่แย่ที่สุดสำหรับตัวผมก็คือประมาณแปดสิบครั้งแปดสิบกว่าครั้งเนี่ยเนี่ยถอดติด คือหายไปสิบแปดสิบกว่าล้าน สำหรับถามถามมาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ราวๆสี่สิบถึงหกสิบล้านนะฮะ ส่วนสถิติสูงสุดเท่าที่เคยได้ยินมานะว่ามีคนซวยหนักๆก็คือสามร้อยล้าน ก็แล้วแต่ท่านนะว่าจะจะซวยจะจะมากจะน้อย ผมจำไม่ได้แน่นอนว่าในอดีตเนี่ยการถอดการ์ดเนี่ยถ้าถอดแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะก็คือแบบแปดสิบสี่สิบเนี่ย ไอโอกาสที่การ์ดหรือการถอด refine equipment หายเนี่ยมันมีนะ มันมีแบบที่แค่ว่ามีโอกาสที่การ์ดจะหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าการตีบวกจะหายอะไรเงี้ยมีมีมีรู้สึกรู้สึกว่ามันจะมีนะ แต่ภายหลังหลังจากที่เขาเอาไอ้ตัวเซนีมาเนี่ยเขาปรับให้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลย ไอ้ข้อมูลส่วนนี้ผมไม่แน่ใจผมเคยอ่านให้ผ่านผ่านตาในตอนนั้นเพราะว่ายังแบบเป็นแค่ผู้เล่นใหม่ไม่ได้คิดที่จะมาถอดการ์ดโดยการเอาไอ้ Silverine Fruit มาแลกโอเคตอนนี้เรารู้แล้วว่าการ์ดเนี่ยมันก็ถอดได้ด้วยเซนีอย่างเดียวซึ่งปัจจุบันก็แนะนำให้ถอดเซนีนะเพราะว่า Silverine Fruit ที่คุณจะไปซื้อมาจาก cash shop มาแลกก็สิ้นเปลืองเปล่าๆใช้ใช้ใช้เงินโดยตรงเลยง่ายกว่าเร็วกว่าโอเคเรามาดูนานการถอดการ์ดเลย การถอดการ์ดนะฮะเราต้องใส่ของเอาไว้ในตัวก่อน ไม่ว่าเอาไปเอาต้องกดสวมใส่ไว้ในตัวแต่ทีนี้ผมจะถอด Temporal Ring ซึ่งตัว Blacksmith ผมเองมันไม่ได้เลเวลร้อยซึ่งสวมใส่ไม่ได้ มันต้องเอาตัวที่เลเวลร้อยขึ้นไปมาใส่ ก็ผมก็เลยให้พระแล้วก็ให้ตังค์พระมาหนึ่งร้อยล้าน คราวนี้เนี่ยเส้นทางที่จะออกสตาร์ทก็คือเริ่มจากอีสูตร อีสูตรนะฮะ อีสูตรไปเกาะแมวมาลังโดเกาะมาลังโดซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเกาะมาลังโดเนี่ยไปเส้นทางไปจากจุดอื่นได้หรือเปล่าแต่ส่วนตัวเนี่ยผมรู้จักอยู่ที่เดียวนั่นก็คือมาที่อีสูตรแล้วคุยกับแมวตัวเมื่อกี้ ก็จะก็มาก็ว่ามาได้ เอ็น พี ซี เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ฮะชื่อ เอ็น พี ซี ชื่อริชาร์ดเป็นตัวแมวสีขาวที่อยู่กลางจอตรงปัจจุบันนี้ ก่อนจะถอดการ์ดนะฮะผมแนะนำว่าให้ถอดอุปกรณ์ทุกชนิดออกจากตัวซะก่อนแล้วกดใส่แผ่นเดียว เวลากดคุยกับ เอ็น พี ซี เนี่ยมันจะคุยแล้วมันจะมองหา list รายชื่อที่จะถอดง่ายแล้วก็ ไม่เกิดความผิดพลาดในการถอด ตีบวกก็เหมือนกันนะฮะก่อนคุณจะตีบวกถอดทุกอย่างออกจากตัวออกก่อน อ่าอย่างนี้ ตอนกดคุยแล้วกดเนี่ยเลื่อนหาบรรทัดแรกนะแล้วกดบรรทัดที่สอง แล้วก็บรรทัดที่สามใช้เงินหนึ่งล้าน แล้วกด proceed ถ้ากดถอนไม่ติดมันก็จะขึ้นเป็นเอฟเฟกต์ระเบิดเหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้ คราวนี้ก็ทำซ้ำมาเรื่อยๆครับ ก็แล้วแต่ว่าใครมีเงินทุนมากขนาดไหนใครมีดวงมากน้อยขนาดไหน ใครมีสูตรในการกดยังไงเช่นแอบไปแอบ เอ็น พี ซี ไปคุยกับ ไปยืนแอบหลบมุม เอ็น พี ซี การย้ายจุดยืนการ relog การเข้า warp การเปลี่ยนให้ตัวอื่นมาคุยแทนหรือการอะไร ก็สูตรใครสูตรมัน ไม่ห้ามไม่คิดไอไม่มีสูตรใครตายตัวว่าใช้สูตรคนนั้นแล้วจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีนะก็คุณก็ต้องมองหาเอาเองว่าสูตรใครสูตรมันส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้สูตรสำหรับการถอดการ์ดตัวนี้นะ ส่วนตัวผมจะใช้สูตร ถอดประมาณสิบครั้ง ถ้าไม่ติดผมจะ relog แล้วก็กดเข้ามา ถอดใหม่ หรือจะเปลี่ยนที่ยืนบ้างอะไรเงี้ยแล้วกดคุยใหม่แล้วบานี้ส่วนตัวนะผมจะใช้สูตรนี้ ซึ่งก็ ใช้ได้ผลดีนะ ใช้ได้ไม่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  ใช้เงินไม่มากในการถอดติด ก็ขั้นตอนในการถอดการ์ดก็มีเท่านี้นะคุย เอ็น พี ซี ชื่อริชาร์ดตัวนี้นะครับ ส่วนตัวแมวตัวนี้ที่ตัวเอ่อ Royal Guard คนนี้ก็คุยอยู่เป็นกับตัว off อาวุธนะฮะ เราเอาอาวุธเช่นเอา เจ ดี อาร์ มา off อะไรเงี้ยก็ตัวนี้แหละ ซึ่งไอตัวนี้ต้องใช้เอ่อ Sea God Anchor ซึ่งเป็นของที่ drop จากดัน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 ปลาหมึกมั้ง ผมไม่เคยลงเพราะว่ามันเป็นดันที่ เขาให้เจเน genetic ลง ไอ้พวกที่มีการโจมตีกายภาพอย่างเดียวไม่ได้นะฮะไม่ผ่าน อ้าวถอดติดละ ก็เป็นนั้นว่าจบเรื่องการถอดการ์ดเพียงเท่านี้เอง นะสั้นๆได้ใจความไม่ยุ่งยากอะไรสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อะไรเรื่องประวัติอันนี้ให้ให้ดูนะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ คงจะได้เห็นเสื้อ Nature Dress มาขายในตลาดแล้ว ส่วนตัวผมมองไว้สอง สอง สองอย่างนะก็คือตัวมัฟ มัฟมัฟมัฟดีๆซึ่งไม่รู้เอามาใช้แทนปีกดำได้หรือเปล่าน่าสนใจอยู่เพราะมันเพิ่มเลือดเยอะเลยประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยมั้ง แล้วก็ ถ้าถ้ามันราคาไม่แพงมากไม่กี่ร้อยเนี่ยผมก็กะว่าจะซื้อเก็บไว้เหมือนกัน ส่วน Nature Dress เองแน่นอนว่าของมันต้องมีใช่ไหมก็ก็เก็บไว้นะต้องก็ต้องมีมัน ก็ คิดในใจคิดว่าน่าจะอยู่ที่ราคาประมาณเปิดตัวไม่น่าจะเกิน สี่ บี ถ้าเกินนี้ในส่วนตัวนะผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน สี่ บี เพราะว่าคุณสมบัติมันไม่ได้ว้าวถึงกับขั้น ของ Abyss Dress ที่เปิดตัวมา หกถึงเจ็ด บี เลยตอนนั้นนะ มันไม่ได้ว้าวถึงขั้นนั้นไง คิดว่าไม่น่าจะเกิน สี่ บี ถ้าเกินนั้นก็คือแพงแล้วล่ะในความรู้สึกผมแต่แน่นอนว่าคนมีตังค์ก็อาจจะคิดว่าเฮ้ย สี่ บี ชิวๆสอยเลยจัดเลยอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนนะ แล้วก็คิดว่าราคาน่าจะตกมาเรื่อยๆจนถึงขั้นประมาณอยู่ที่น่าจะสัก สาม บี นะคิดว่านะแต่คงจะใช้เวลาสักหน่อยในการตก อาจจะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ว่ากันไป ก็พรุ่งนี้มาดูกันนะหนึ่งในของที่ต้องมี
จะจบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวข้องกับคลิปหรือเนื้อหาอะไรก็สามารถโพสต์สอบถามไว้ได้นะฮะหรือใครจะโพสต์แนะนำติชมอะไรเรื่องอื่นก็โพสต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้ครับส่วนลิงก์ที่เกี่ยวข้องกับการ กับเนื้อหาในคลิปเนี่ยผมก็จะแปะเอาไว้ในส่วนของ description แล้วกัน โอเคลากันไปก่อนคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ